สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
เอาวันนี้สี่หนุ่มมาซักด่วน
สวัสดีครับ
ครับผม
ใช่ครับผมก็ดีใจมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Breeze มากๆ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่เพราะ Breeze พวกเราก็ไม่น่าจะได้รวมตัวกันเร็วๆนี้
ใช่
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 ตัวชอบชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษนะกับ
จริงๆ แล้วถ้าเกิดพูดถึงคำว่า Breeze เนี่ยผมว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนหรือใครหลาย ๆ คนเนี่ยต้องใช้ Breeze ซักผ้าแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เขา
ใช่
ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ตั้งแต่เด็กเลยจริง
ใช่
แต่ตอนนี้เขามากับสูตรซักด่วนเนาะ
ใช่ครับ ผม
Breeze Quick Wash ภายใน 15 นาทีครับผมก็ผมว่ามันเพิ่มความสะดวกสบายได้อย่างมากเลย
นี่ ใช่ครับผม
ใช่
กลิ่นนะคะกลิ่น
โหกลิ่นหอมมากเรา
กลิ่นหอมครับ
เปิดแบบลองดมมาแล้วหอมหอ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
มมากๆเลย
หอมมาก มีสองกลิ่นเนาะกลิ่นใหม่ใช่ครับผม
อ่ะ
กลิ่นชื่ออะไรครับกลิ่นชื่ออะไรเมื่อกี้แล้ว
มี fresh clean ครับ
refresh
อ่า
ครับ
แล้วก็มี
กับ
floral pearl ครับเออ
อ่า
Birds ครับ Birds Floral Birds ครับ
อะไรนะครับ อ๋อโอเคขอโทษ
บอ
เป็นห่อ
ที
ใบไม้
สีชมพูวินเนาะ
อ่า
อ่า
แบบเออแบบ
อะไรนะครับ
ห่อสีชมพ
เป็นห่อสีชมพูวิน
ู
เออ
วิน <laughs> โดนทุกคน
โดนทุกคนเลย
กลิ่นอับช่วยดีมากเลยประโยชน์ดาว
ครับ ครับ
ใช่ครับผม
ใช่
ยังไงบ้าง
ใช่ฮะ
ครับผมแน่นอนว่าเวลาพวกเราแบบออกมาทำงานหรือว่าถ่ายซีรีส์หรือซ้อมเต้นอย่างวันนี้จริงๆแล้วแน่นอนว่าเหงื่อต้องออกอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ ซ้อมเต้น
ใช
แล้วก็จะทำให้
อืม
่
แบบว่าเสื้อมีความเกิดกลิ่นอับ
มี กลิ่นอับอะไรอย่างนี้แล้วยิ่งคนไทยแบบ
ใช่ครับผม
อ่าใช่
ชีวิตแบบ
เมืองไทยเป็นเมืองร้อนเนาะ
ใช้ชีวิต ใช่ใช้ชีวิตเร่งรีบด้วย
ใช่ เหมาะใช่
ซักด่วนนี่ก็เป็นตัวช่วยที่แบบช่วยทุกคนได้ดี
เหมาะ
ใช่ครับใช่
มากๆอืม
กับไลฟ์สไตล์คนไทยทั่วไปครับ
ใช่
ครับผมใช่พวกเราจะเขินๆนิดนึง
ใช่ใช่
นานๆทีสี่คนจะได้รวมตัวกันสัมภาษณ์ครับผมวันนี้ผมเกรงกิเดสเลยตอนนี้
<laughs>
จังหวะก็เลยอาจจะนิดนึง
จังหวะนิดนึงใช่ครับผม
ครับ
ครับ
นี่ก็คือล้างออกง่าย
อ่
ใช่ล้างออกง่าย
ล้างออกง่าย
า
มาก
แล้วออกง่ายมากครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วก็จะเป็นแบบ ซักแบบซักปกติก็จะประมาณเกือบชั่วโมงนึงเนาะ
เกือบชั่วโมงใช่
เกือบ
ใช่
ใช่
ชั่วโมง
แต่ว่าถ้าซักด่วนเนี่ยถ้าเป็นใช้ผลิตภัณฑ์แบบเดิมเนาะก็อาจจะล้างออกไม่หมด
ครับ
ๆครับ
อืม
แต่ถ้าใช้บิสตัวนี้เนี่ยก็อาจจะล้างหมดได้ภายใน15นาที
สมาธิ
ใช
เลย
ใช่ครับใช่ครับ
่
คือถ้าเราขยายความก็คือแบบเครื่องซักผ้าเนี่ยจะมีโหมด 15 นาที
อ่าใช่
ซักด่วนซัก
อ่า
ซึ่งปกติ
ซักด่วน
ด่วน
ใช่ แต่ถ้าเราใช้แบบน้ำยาปกติเนี่ยมันจะทำให้เหมือนน้ำยาเนี่ยมันยังอยู่ในผ้าอยู่
ครับ
แล้ว
ยังไม่สะอาด
มันอาจจะมีคราบน้ำยาอะไรต่างๆนานาหรือว่ายังมีแบบสารเคมีหลงเหลืออาจจะมาอยู่บนเหลือบนผิวหนังเราได้
อืม
แต่ถ้าใช้สูตรเนี่ยครับมันเหมือนจะครอบคลุมทุกอย่างมันจะหดเวลาจาก
ใช่
1 ชั่วโมงกลายเป็น 15 นาที โดยที่
อืม
ทั้งสะอาดทั้งหอมทั้งรวดเร็วครับ
นี่ชอบคำว่าหดมากๆ
ครับนะ
อะไรนะครับ
แบบว่ากลิ่นหด
กินหด
แต่เวลาหดเวลาลง
หดเวลาหดเวลาใช่แต่
เวลา
เวลาหดแต่ผ้าไม่หด
อ่าผ้าหอม
ผ้าหอม
ครับ
ผ้าหอมแล้วแก้วหอมด้วย
มา
เอ้
สนใจนะ
ยเราหอมแก้มอย่างเออ
เอ้ยเออ
อะไรเนี่ย
เอาเป็นว่าฝากกรีซกับพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆทุกคนแฟนคลับด้วย
ละ
ฝากด้วยนะครับก็เอาจริงๆฝากพี่ๆสื่อมวลชนได้เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ใช่
เพราะแบบเวลาที่แบบต้องเร่งรีบออกไปแบบ
ใช่
ใช่
ไปทำข่าวอย่างเงี้ยไปแบบไป
ใช่
ใช่
สัมภาษณ์พวกเราอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบอุ้ยโหมัน1
ใช่
ชั่วโมงมันนานไปสำหรับการรีบขนาดนั้น
ใช่
แค่15 นาทีนะครับเราสามารถมีเสื้อผ้าหอมๆมาสัมภาษณ์พวกเราได้เลย
น
เด
ถ้ามีสื่อสำนักไหนอยากได้บรีส
ะ
มาถามผมได้ครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ที่บ้าน
จริงไหมเนี่ย
เขาพูดแล้วนะครับ
ถ้าทักมาจริงผมให้จริงโอเคนะ
ให้จริง
ทักมาจริงให้จริงนะ
ไอ้จงหมดนี่เลยมั้งเนี่ย
อะไรนะอะไรนะครับ
ลูกค้ายัง
เดี๋ยวผม ผมซื้อให้
เออ
เป็นสปอนเซอร์เอง
เฮ้ย
โอเค
แต่จริงๆนะนี่เรียงมาเลยเนี่ยใครอยากได้บอกมาได้เลย
40 กว่าที่
ใจป่ามาก
จริง
เออ
พูดถึงการรวมตัวของ jesper ใน
ครับ
ครับ
วันนี้ ว่าไตรมาสแล้วจะมาเจอกันได้
โอ้ยหนึ่งไตรมาสเลยเหรอครับ
มีใจมาก
ร้อยพันเรื่อง
โหเป็นโหเป็นพรรษา
จริง
ใช่ครับ
หนึ่งเลยเหรอครับเนี่ย
ผมจำได้ว่าพวกเราสี่
ภาษาเลยเหรอ
แต่เขาว่า
คนเนี่ย
ออกพรรษาเออออกพรรษาเจอ
เจอ
ใช่ไหม
กัน
ออกพรรษาไง
นี่จะใกล้ออกพรรษา
ตอนสงกรานต์มาครับใช่ตอนเราเจอกัน
จะออกพรรษาอยู่แล้ว
ป๊อกกี้ป๊อกกี้ป๊อกกี้ที่เราเจอ
ใช่ครับ
ที่
กันใช่ตอนนั้น
ป๊อกกี้ป๊อกกี้ป๊อกกี้ก็ประมาณ 3เดือนเลยมั้ง
พูด 3-4 เดือน 3-4 เดือน
3 เดือนแล้ว
ป๊อกกี้หรือ Music Con ก่อนหลัง
ที่เราเจอพี่ๆสื่อมวลชนอ่ะคือตอนป๊อกกี้
อ๋อป๊อกกี้
ประมาณ
เออ
ป๊อกกี้ป๊อกกี้
ครับ
คือมันนานมากจนจำไม่ได้
ประมาณ 3 เดือน2 เดือน
ใช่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 
ครับผม
เวลาล็อกคิวเอาคิวใครเป็นหลัก
ใช่
โอ้โห
โอ้โห
โอ้จริงๆแล้ว
ผมว่า
รวมๆกันครับผมว่ารวมๆ
รวมๆกันเลยครับผม
แน่นกันทุกคนเลยครับ
กัน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้แบบทุกคนมีภารกิจที่ต้องทำ
ใช่ครับ
ใช่
อย่างพี่อู๋เพิ่งปิดกล้องซีรีส์เรื่อง
ครับ
Only Friends ใช่
Only Friends
อ่า
ครับผมส่วนผมกับซานต้าก็มีคุณทีด้วย
มีคุณที
จุงก็เพิ่งเปิดกล้อง
ที่ต้องถ่ายทำกันตอนนี้แล้วก็เปิดกล้องใช่ครับ
พี่จุงก็เพิ่งเปิดกล้อง
ครับผมใช่ครับเพิ่งบินมาจากปารีสเลยครับตอนเช้า
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยว่านานๆจะเจอกันเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
นานๆจะเจอ
นาน
แล้วเป็นไงคะมาทำงานด้วยกันก็
กัน
มีความสุขเหมือนเดิม
มีความสุขเหมือนเดิมครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยเพราะว่าคือมันเป็นการรวมตัวนานๆทีเนาะแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็
ๆใช่ครับ
คิดถึงพวกเรา
คาดหวังอ่ะอยากเจอพวกเราคิดถึงพวกเราพวกเราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับผมก็ดีใจมากๆ
คิดถึง ใช่
ใช่ครับ
ครับ
พวกเราก็คิดถึงกันเองเหมือนกันครับผม
คือพวกเราแบบพอไม่ได้เจอกันแต่ว่าก็ยังแบบ
คุยกันตลอด
คุยกันในกลุ่มตลอดเวลา
คุยกันตลอด
ครับผม
ว่าแบบ
ใช่ใช่
ใช่
ทำอะไรอยู่วันนี้ไปถ่ายเหรอหรือว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ใช่ครับผม
ครับ
แต่ในพวกเราสี่คนก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรมีอะไรให้ทำอยู่เรื่อยๆแบบซุ่มๆทำครับ
ใช่
ครับ
ผมแต่
ซุ่มทำ
ผมนั่นแหละ
แค่อาจจะยังไม่ได้ออกสื่อเท่าไหร่ใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยวสักพักนึงเขาก็จะถามแล้ว
อะไรนะครับ
ครับ
อะไรนะครับ
ใหม่ไหมซิงเกิลมา
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่แค่มีกระบวนการเกิดขึ้นใต้น้ำ
ใช่
แต่ละมีอะไรเกิดขึ้นอาจจะยังบอกไม่ได้ ใช่ครับผมบอกไม่ได้แน่นอน
ครับ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็นความลับหรือว่า
อะไรนะครับ
แต่มันเป็น
มันยังไม่มี
ไม่รับครับแต่ใบ้เสมอ ใบ้อยู่เรื่อยๆถ้าทุกคนเห็นบาง
อ้าวปอนไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ
อย่างที่เกิดขึ้น ใช่ใช่
เพลงผมไม่ค่อยอยากจะใบ้เท่า
ไม่ต้องพูดดีกว่า
ไม่ต้องพูดดี
ไหร่ครับ
คนนี้น่ากลัว
กว่าพี่อยู่นิ่ง
ใช่ครับผมเอาเป็นว่าพวกเราสามสี่คนก็มีคุยกันตลอด
อ่ะ
ๆ
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
ใช่ใช่
ก็พยายามจะแบบว่าฝึกด้วย
ฝึกด้วยกัน
หาเวลาฝึกด้วยกันแล้วก็เตรียมตัวสำหรับอะไรใหม่ๆครับ
ใช่
แต่ที่แน่ๆคือปีหน้าเนี่ยเราจะให้เวลากับ
ใช่ครับ
jesper เยอะขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
ใช่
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 อะไรนะครับ
คือ
ปีนี้ไม่ทันแล้ว
ใช่
แต่ว่า
อาจจะต้องใช่
ปีนี้ก็ไม่ได้เจอแล้ว
ไม่แต่ว่า
เดี๋ยวเจอที่
เจอครับ
Big Mountain
Big Mountain ไงครับ
Big Mountain ใช
ใช่ครับ พว่กเราสี่คนจะไป
สนใจตามไปไหมครับ
Big Mountain
ใช่ไหมครับ
ไปอยู่ค่ะ
ไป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 
ไป Big Mountain มี Big Mountain
ครับมี Big Mountain
แต่เจอไตรมาสนี้ก็คือ
ก็
แซนต้า
นั้น ครับ
ใช่ครับใช่
มีการบาดเจ็บเล็กน้อย
อ่าใช่ มีเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับผม
ใช่ครับ
พลาดระหว่างซ้อมเต้น
ครับผม
ใช่
ครับ นี่ เปล่าเปล่าครับซ้อมเต้น TikTok อยู่บ้านครับ
อ่าคนนี้น่ากลัว
วันนี้น่ากลัว
วันนี้น่ากลัวจดชื่อไว้
มาจังหวะแบบ
ใช่ครับ
คนนี้น่ากลัว
ไม่แต่แฟนๆนึกว่าซ้อมเต้นแบบ Jasper จริงจังแต่ว่าจริงๆแล้วคือซ้อมแบบ TikTok ถูก
จริงๆ
จริง
อ๋อ
แล้วก็ซ้อม skill แหละ
น้องแซนต้าเป็น
ซ้อม
ซ้อมจริงจัง
คนขยันครับชอบซ้อม
ใช่ซ้อมจริงจังนี่แหละครับ
skill อยู่บ้าน คนเดียว
ซ้อมเต้นจริงๆนะครับจริงๆก็ซ้อมเต้นเลย
ครับใช่ก็ถือว่าวันนี้น้องก็เก่งมากๆทำได้ดีมากๆใช่
ใช่ ขอบคุณมากครับผม
ใช่ ยอด
อัปเดตอาการเป็นไงบ้าง
ครับ อาการก็ตอนนี้ ยังมีบวมๆนิดหน่อยครับผมแต่ว่าก็คือไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับก็คือใกล้หายแล้วใกล้หายแล้วใช่ครับผม
อ่า
ครับ
ไม่น่าเป็นห่วงแล้วแต่น่ารักครับอ่า
อืม
ครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ขอบคุณพี่ๆนะฮะ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
น่ารักมาก
แล้วเต้นยังไงคะ
ครับ ก็
จริงช่วงนี้ก็เหมือนกับพักไปก่อนมากับ
ช่วงนี้พักฟื้นครับผมใช่
พักฟื้นใช่ครับ
ช่วงนี้อาจจะยัง
อยากจะ
ใช่
อาจจะยังนะ
ใช่ใช่อย่าง
นะ
ครับ
เมื่อกี้นี้ที่เราโชว์กันก็รู้ว่าน้องแบบว่ายังเจ็บอยู่ใช่เราก็เลยแบบ
ก็จะ ใช่ก็จะเน้นเป็นยืนแบบ
แล้วก็เน้น
ยืนแบบเล่น
นิ่ง
ยืนเน้น entertain เอา
ใช่ครับ
ๆครับผมใช่
ใช่
เพราะว่า
หน้าที่เต้นก็ปล่อยให้เป็นของพี่
ไม่จริงเราสามารถเต้นแบบเต้นเต็มๆก็ได้แหละแต่ว่าด้วยความที่พื้นที่มันแคบด้วยเราไม่อยากไปแบบไปโดนน้องแบบกลัวโดนน้องมัน
นี่มันแคบด้วย ไปโดนน้องใช่ครับ
ๆครับ
เจ็บไง
ครับ
อืม
แล้วพี่เพิร์ดว่าไงบ้างคะแขน
ครับ
เอ้า
ขอถามหน่อยพี่เพิร์ดว่าไงบ้าง
ครับพี่เพิร์ดก็เป็นห่วงครับเขาก็ทักมาถามตลอดครับผมใช่
ดูแลอย่างดี
ใช่ใช่ครับ
ยาถึงกัน
อะไรนะฮะ
ยาถึงกัน
ยับถึงกันครับผม
แล้วก็
แล้วก็
อ๋อละครถ่ายยังไงล่ะ
อ่ะละครละคร
ละครล่าสุ
ล่าสุดคือเราถ่ายคุณทีด้วยกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ครับผมก็จริงๆน้องสปีดแล้วเก่งมากๆที่แบบมาตั้งแต่เช้าเลยแต่ว่าพอตอนเย็นเหมือนกับว่า
ดไปกองคุณ ใช่ ใช่ครับ ผมก็ ใช่ ก็มีคือเรียกว่าเหมือนเราใช้แขนเยอะเกินอะไรอย่างนี้ใช่
ครับใช่ครับใช้แขนเยอะเกิน
มันก็เลยเกิดอาการแบบบวมนิดหน่อย
บวมอักเสบนิดหน่อยก็เลยต้องแบบหยุด
ใช่แต่ไม่น่าเป็นห่วงนะครับไปหาคุณหมอเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ก็พักฟื้นอีกนิดนึงเดี๋ยวก็
จากที่พี่ฟังน่าเป็นห่วงนะครับ
หายละ
อ๋อคือตอนถ่ายเอาเปลือกออก
อ๋อเอาแค่ตัวสายออกครับผมแต่ก็ยังสามารถใส่ชุดถ่ายได้
ครับ
ใช่ครับมือที่ไอ้นี่ก็ซ่อนๆเอา
อ่าซ่อนซ่อนหน่อย
ซ่อนๆโอ้สปิริตแอบไปข้างหลัง <laughs>
รับแคบรับแคบ อ่า
มีสปิริตมากเลยนะ
ใช่ใช่
เราต้องพักผ่อน
ขอบคุณ
ครับใช่
ก็
ครับ
พักผ่อน
งดเต้นงานเต้นก็คือพักก่อน
ใช่ก็ช่วงนี้ก็พักฟื้นไปก่อนครับผม
แต่งาน Jasper ยังรับได้
แต่รับได้นะครับใช่
ครับผม
พี่ support อยู่ครับ
เรามี support ใช่อย่างน้อยแบบ
พี่ๆอีก 3 คนยังเต้นได้ครับ
มาเจอกันแล้วก็มาเจอเป็นแฟนทุกคนด้วย
ใช่
ใช่ครับอืม
ใช่
ค่ะฝากถึงแฟนๆที่รอคอย Jesper มาแสนนานแล้วมาเจอกันวันนี้
ก็
ครับผมจริงๆแล้วนอกจากแฟนๆจะรอคอยพวกเราก็รอคอย
ครับ
เหมือนกันครับ
ที่จะได้มาเจอกันบ่อยๆเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟนๆที่นี่หรือแฟนๆอินเตอร์ก็แล้วแต่ที่แบบ
ใช่ ใช่
ใช่
คอยติดตาม support เราก็พวกเรา4คนจะพยายามทำให้เต็มที่นะครับผมฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อพวกเราในอนาคตนะครับ
ครับผม ใช่ครับผมแล้วผมเชื่อว่าใน1
ครับผม
ถึง 2 3 เดือนนี้จะมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกแน่ๆครับ
อยากพูดอะไรอยากพูดอยากพูด
แน่
ใช่ใช่ใช่
อะไรอยากพูดพูด
ไม่ว่าจะเป็นผลงานซีรีส์
อ๋อ
เป็นผลงานต่างประเทศ
ครับ อ่า
ในประเทศ
อ่
อ่
ต่างจังห
า
า
วัด
อ่
ก็จะมีมาหมดให้ทุกคนติดตามกันแน่นอนจากทั้ง 4 คนนั่นเองครับ
ครับผม
ครับ
ผมใช่ครับผมก็ฝากไว้ใจให้พวกเรา4คนด้วยครับแล้วก็ฝากทาง Breeze ด้วยนะครับผมที่จัดงานแบบนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้มาเจอแฟนคลับแล้วก็กิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝาก
ครับ
Jasper ด้วยครับ
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างไป
ใช่ครับ ครับผมดีมากเลยครับไปปารีสมา 3 วันครับผมไป fashion week ของเซนต์ลอรองครับ
อืม ใช่ฮอตเลย
ใช่ไปกับพี่
เอมี่
ไปครั้งที่3ครั้งที่2ครั้งที่แล้วไปคนเดียวพอครั้งนี้มีพี่เอมี่มาก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกมามีพี่คอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยผมก็เดินเที่ยวกัน
พี่เห็นในโซเชียลเขาเล่นกันว่าเอมี่เหนื่อยแล้วจูงไปคุยกับคนอื่นเถอะ
จริงไหม
ไม่คือจริงๆมันมีคลิปที่แบบผมทำมือตอนนี้ใช่ไหมคือจริงๆแล้วอ่ะคือแบบระหว่างที่เดินผ่านทางอ่ะมันมีคนเป่าขลุ่ย
อ๋อ
ใช่ไหมมันมีคนเป่าขลุ่ยแล้วมันเป็นแบบดนตรีแบบเหมือนเรียกงูอ่ะ ผมก็เลยแบบวันนี้งูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ไปเล่นใส่พี่เอมี่แต่พี่เอมี่เหมือนเหนื่อยแล้ว
เออจูงไปคุยกับคนอื่นเถอะ
อืม
ใช่จุงพี่เอมี่เหนื่อยแล้วไปคุยกับคนอื่นดีกว่าใช่ครับผมก็สนุกดีครับเป็นประสบการณ์ดีๆได้เจอศิลปินมากมายในระดับสากลอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเป็นตัวเล็กเราก็เป็นตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่
ดีมาก
ดีมากๆครับผมก็ ทำเต็มที่แล้วแล้วก็แฟนคลับทุกคนก็ support เราแบบถึงที่สุดเลยแบบบางคนคือซื้อกาแฟมาอยู่จนถึงตี 5อะไรอย่างเงี้ยคือที่นู่นอ่ะคืองานอ่ะเริ่ม2 ทุ่มแต่ว่าแฟนคลับคือช่วยกันปั่นเทรนจนถึงตี 5ก็คือตื่นอีกที7 โมงแล้วมานั่งปั่นเทรนต่ออะไรอย่างเงี้ยผม
ๆครับ time zone เนาะเรื่องของ
ก็
time zone
ใช่ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาได้ดีครับผมเป็นแบบเทรนอันดับหนึ่งโลกด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ อะไรนะครับ คือรองเท้าพี่เอมี่ค่อนข้างแบบเป็นส้นแบบส้นที่แบบค่อนข้างเดินยากครับผมแล้วระหว่างทางเข้าทางแค่ ใช่ใช่ใช่เขาก็เลยแบบต้องจับมือหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น moment น่ารักน่ารักครับใช่ดูแลพี่เอมี่ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
จะมีใครไปเมืองนอกอีกไหมคะแบบ fashion week พี่อู๋แน่เลย
อะไรนะครับ อ๋อจะมีงานทรายครับที่เซี่ยงไฮ้ครับ
อ่
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
า
อันนี้ข่าวนี้ข่าว
ครับผมงานมีงาน
ไปตอนไหน
อะไรนะครับสิ้นเดือนนี้ครับผมแล้ว
ไป
เออ
ก็มี เป็น fan day ที่เวียดนามครับกับพี่บูมครับ
ครับ
นี่เกอเห่าช่วยนะ
อืม
ใช่แล้วก็ธันวามีไปโรมกับพี่บูมด้วยครับ
อ่า
อื
อ่า
ใช่
ม ครับ
ซานต้ากับปอนไปไหนไหมครับ
เอาไปไหนไหมครับ
เดี๋ยวผมมีไป fansign ที่เซี่ยงไฮ้เหมือนกันใช่ไปอาทิตย์นี้ครับ
อ่า
ครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะติดถ่ายซีรีส์รัวๆใช่
ครับ ครับ
อืม
ครับผมเพื่อทุกคนจะได้สัมผัสถึงความเบียว
<laughs> สนุกมาก
ไปกวางโจวเหมือนกันครับพี่
แล้วซานต้ามีไปไหนกับเพิร์ดไหมครับ
ไป
ก็
อ่ะ
ไปทั้งสายรหัสเลยครับผมก็เป็น
อ๋อ
fan meet นะครับ in เวียดนามนะครับผม
อ่า
ก็เดี๋ยวแฟนๆเวียดนามนะครับ รอเจอกันนะฮะ
อ่า
สายรหัสเทวดาครับ
ครับ
มีคนมาให้กำลังใจตลอดเลย
ที่ไหนครับไม่เห็นเลยครับ
อ่า
ก็ ปกติเขาไปทุกงานครับไปทุกงานเลยคือเขาบอกว่าเขาอยากดูโชว์ของ Jasper เขาก็แบบไม่ค่อยได้ดูเหมือนกัน
อืม ใช่
อืม
ใช่แล้วเขาก็เลยแบบวันนี้เขาว่างด้วยก็เลยมาให้กำลังใจที่งานครับ
ครับ
ก็ดีใจครับดีใจที่พี่ชายมาให้กำลังใจครับ
อ๋อแล้วเขาได้ดูโชว์ว่า
ครับ
เขามาดูอู่หรือเขามาดู
เขามาดูโชว์สิครับเขามาดูโชว์แต่สายตาเขาจ้องอูอยู่
เออ ช่างสังเกตช่างสังเกตอ่ะ
ท็อปเลย
ฮะ
ถ้าสังเกตดิ
เออเออ
ท็อป
แล้วเนาะอ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
แล้วเราก็ดูแต่ดูแต่จอนะว่าใครหล่อสุด